กราบสวัสดี เอฟ ซี น้อยร้อยศูนย์นะครับผม โอ้โหวันนี้แหกขี้หูขี้ตาตื่นเลยนะบูอะนะบูอะนำอะ โทษนะบูอะนะบูนำผม เนี่ยกี่โมงเนี่ยประมาณ ตีห้าสี่สิบ อืมเราคิดดูเราจะตื่นตั้งแต่กี่โมง โอ้โหเมื่อคืนฝนตกหนักทุกคน ยาวๆวันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะมีตัวขึ้นนะแถวบ้านวันนี้เรามายิงอยู่ แถวโซนวังใหญ่ เลาะอยู่แถวแถวหลังบ้านเลยวันนี้ ถ้าใครไม่มีหมายก็ตามมานะครับช่วงนี้น่าจะมีตัวขึ้นอยู่แล้วล่ะ น้ำขึ้นสูงมาก ผมลองส่องดูละน้ำขึ้นโคตรสวยเลย แต่ ไม่รู้ว่าหมู่บ้านจะปล่อยน้ำดำมาหรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันดู ช่วงนี้เราก็ยังมองไม่เห็นเนาะเพราะเราไม่มีไฟ ก็เดี๋ยวตอนช่วงโพเพช่วงเช้าปุ๊บพอมองเห็นนะเดี๋ยวเราจะออกไปดูกันนะครับ ก็ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อยร้อยอสูรด้วยแล้วก็ไปติดตามชมคลิป กันเลย ทุกคน เซตอุปกรณ์วันนี้นะครับเราก็จะใช้มาเป็นง่ามอัคคีเหมือนเดิมนะครับผม ก็มี รีวิวมาสามไฟแล้วเนาะผมช่วงนี้ กับรอก sniper นะครับ รอก sniper ดอกจีนเนาะ ช่วงนี้นี่เราขาดดอกจีนไม่ได้ครับน้ำมันยังขึ้นไม่สูงสักเท่าไหร่ อืมก็เลยต้องใช้ดอกจีนไปก่อนนะครับเห็นไหม ยางที่เราใช้ก็จะเป็นยางห้ามิลนะทุกคน สำหรับใช้กับดอกจีน ก่อนใช้งานก็อย่าลืมนะครับเช็คอุปกรณ์เช็คอะไรให้ดีเนี่ย เช็คดูว่าตาม ซอกยางเนี่ยมันมีรอยมีอะไรไหม เชือก ยังอยู่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เออ ส่วนรอกก็เช็คระบบเช็คอะไรให้ดีนะครับอันนี้ผมก็เช็คมาเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมใช้งานนะครับ spool กดได้ปกติ ปิดได้ปกตินะครับ เบรกเบิกเซตให้ดี อ่าจะประมาณนี้นะครับในการเช็คอุปกรณ์ ไปแล้วให้น้ำบูนำ เออเดี๋ยวดูดินะบูจะพาเข้าแถบไหน ลุยลุยลุย ไอ้เหี้ยเหมือนคนคิ้วสองชั้นเลยผมพอใส่ไอ้เปิดไอ้ แว่นตัดแสงออก บรรยากาศคลองทุกคนยามเช้านะทุกคน
บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศดี
อืม ช่วงนี้ยังมองไม่เห็นตัวปลานะทุกคน ลองยืนยืนดักดู <laughs> ดักกันแม่งเกือบชั่วโมงไอ้เอ้ยปลาไม่ขึ้น งง เวลาเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นลองขึ้นวังใหญ่ดูทุกคน ดูซิจะมีตัวใหญ่ไหมแถบเนี้ย อย่างนี้ดักดิครับทุกคน ปลานิลมีตัวใหญ่มั้งไหม เรียบร้อย ทุกคน นิ่งเลย อย่าขาดอย่าขาดโอเค นิ่งเลยครับ ชัก ไอช่อน ไอช่อนจีบ ชักนิ่งเลย <laughs> เค เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขาด โหเสาก็พอแรงแล้ว เออ สวยงาม ให้ชมให้ชมทุกคนให้ชมนี่นะไอช่อนตัวแรกของเราทุกคนนี่ ยังเด็ดโอ้โห โชว์นะบูเลยเป็นไงเป็นไงอืมสุดๆทุกคนเป็นไง ไอช่อนตัวแรกมาอีกแล้ว โอ้โหวังใหญ่ทีเด็ดครับวันนี้ไอช่อนสวยเคสได้เก็บนะครับผมกับง่ามอัคคีนะครับผมดอกจีน โอ้ยสวยงามสวยสดงดงามจริงๆโอเคไปเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปกันทุกคนใส่ลูกดอกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ไปขยับรถขึ้นไป ขากลับจะมีขึ้นไหมวันนี้ ร้อยเดี๋ยวครับวิ่งนะ ไม่รอดหรอก ข้างเสาเหรอ มานี่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ช่วงนี้เก็บไว้ก่อนละ <laughs> เลือกมากไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่ได้ยิง โอ้ตัวก็ไม่น่าเกลียดนะครับไซส์สวยอยู่นะทุกคน เนี่ย ใช้ได้นะครับไซส์เคนะครับ ง่ามอัคคีนะครับผมกับลูกดอกจีนนะครับสนใจก็ทักมาเลย จะเก็บหนึ่งตัวครับเป็นสามแล้วทุกคนอีกตัวหนึ่งเราไม่ได้ถ่ายกระทันหัน นะแล้วก็มาใส่ลูกดอกก่อน ก่อนจะออกตัวทุกครั้งนะครับเราก็ต้องมาใส่ลูกดอก โอเค ไปลุยต่อ ทุกคนเฮียลอยตัวเบลอเลย ระยะไกลด้วยมึง เรียบร้อยครับดังโป๊ก เรียบร้อยระยะไกลด้วยมึง เรียบร้อยครับดังโป๊ก ดังโป๊กมานี่ ไอสัตว์เอ้ยนึกว่าหลุด นึกว่าหลุด โอ้ยดูมันวิ่งโอ้ยดูมันแพทดิ ดูมันแพทดิ โอเคครับทุกคน ไอ้เหี้ยนะตอนนัดเลยเว้ย เออ นี่ทุกคน เจ็ดเค ตัวไซส์ใหญ่ครับแถวบ้าน นี่คลองหลอดน้ำดำนะทุกคนที่เราเคยมายิงนะ เออมีตัวมีตัว ได้ดักไว้อย่างนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน ได้เก็บได้เก็บ โอ้ยดิ่งมาทะลุจนทับช้างแล้วเนี่ย ยังไม่เจอปลาใหญ่เลย นี่ไงนะนิ่งก่อนนิ่งก่อน เรียบร้อยนะครับ
ได้สวยตัวไซส์สวยด้วย
แล้วเห็นตัวไม่ได้ เห็นตัวไม่ได้
ลงไปเอาเฮ้อะเดี๋ยวก็หลุด
เห็นตัวไม่ได้ทุกคนเห็นตัวต้องเป็นแต้ม โอ้ย เอ้ยอีกหนึ่งตัว กว่าจะเจอแต่ละตัวนะ โอ้โห นี่ครับทุกคนไซส์ที่สวยนะ จอด มาอีกแล้วมาอีกแล้วเก็บไปเก็บไป อืม ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้ว โอ้สวยๆครับ ไหลไป นะบูล้อยิงไปก่อนเลย ผมเข้าน้ำก่อนปวดท้อง เราขึ้นมาอยู่บนสะพานละ ไปนู่นไว้ตัวหนึ่ง มันหนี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 ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไวอย่างไว เปรี้ยวอะไรขนาดนี้วะเนี่ยหนักกูอยู่บนสะพานนะ มึงจะเปรี้ยวอย่างนี้ทุกตัวไม่ได้นะเฮ้ย มาฝั่งนี้นะ มาฝั่งนี้ฝั่งนู้นมองไม่เห็น ฝั่งเนี้ยมองเห็น นี่ เรียบร้อยครับนัดแรกของบนสะพานมา โอ้โหหลุดไปแล้วปิ้นเลยแม่งเดี๋ยวนะ ลองขึ้นที่สูงกว่านี้ดู เผื่อแม่งเตี้ยแม่งระแวงเกินว่ะ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคน
บ้านม้าไปยัง
บ้านม้ายังไม่ได้ไปเลย นะโบ ฝั่งนู้นนะมองไม่ค่อยเห็นหรอกฝั่งเนี้ยแม่งมองเห็นหมดเลยอะ แต่แม่งเปรียวชีพหาย
งานงานอยู่ฝั่ง
นี่ไง โอ้โหข้ามหัว
ตามมันที่เล็งตรงไหน
โอ้โห
มันเห็นจริงอ่ะมันไม่ได้
นู่นนะตัวใหญ่เว้ย ต้องยิงระยะไกลนะอย่าเดินไปลงเลย แพทแล้วแพทไปแล้ว
มันแบบหายใจไม่ออก
อ๋อ
ขนาดเนี่ยใส่กางเกงรัดอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเฮียแม่งไปเว้ย แม่งแพทไปหมดเลยอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะตอนแรกอย่างเยอะ ปั๊บเรียบร้อยวิ่ง
วิ่งเลยครับ
นรูนเอาเลยเว้ย
โอ้โตอ่ะ
ตัวเล็ก แม่งหลอกตา
อืม เรานึกว่าใหญ่ ไม่ขาดอีก
ขาดเดี๋ยวขาด เก็บแม่งหมดอะ นี่ไง โอ้ยไปแล้วเหี้ยตัวใหญ่ด้วยแดงเลย มึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยตัวให้เนี่ยยิงโดน ดูดิ ใจให้เนี่ยยิงโดน
เออเนี่ยโอ้โห นี่ไงนี่ไง โอ้โหย เอ้ยนิดเดียวเอง ตัวมันเลอะเลยนะลูน โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ เนี่ยนะมันว่ายดุ๊ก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 ไปนะ โหอย่างลึกเจ็ดเค มึงขึ้นมาให้เต็มตัวเถอะ พวกกูยิงไม่โดนหรอกไอ้เยี่ยมเหลี่ยมมันสูงเกิน เนี่ย กลัวแม่งเปิดกล้องแล้วกลัวไม่ทัน ต้องรีบสอยก่อน ตัวใหญ่ด้วยเว้ย ใหญ่เว้ยสาวแม่งเลย <laughs> รอกันร้องแค่แค่แค่อยู่ นี่โชว์หน้านะบูไปทีหนึ่ง <laughs> ตัวแดงตัวแดงทุกคนนี่เป็นไงสวยๆ โอ้โห ไม่ได้เปิดกล้องด้วย ฉันฝานเลย นะบู อ่า อีกหนึ่งตัวทุกคนเก็บเก็บ น่ะตรงนู้นอ่ะ นะตัวได้อยู่แล้วน่ะ ริมตลิ่งอ่ะ ได้ไหม เชี่ยยางกูไปแล้วขาดแล้ว นะบูไปไหนวะเอายางมาเปลี่ยน เห็นไหมทุกคน นี่ดีแล้วเราดูก่อนอ่ะ ขาดแล้วครับไม่ไหวแล้ว นารูนเจอตัวแดงเว้ยไปไหนละ เจอ อยู่ไหนไปไหนละ ยิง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  โดนไหม
ข้ามหัว
ข้ามหัวอีก โอ
อะไรอ่ะ
้ ย
แม่งมานฝูงเลย
ปลาล่องแล้วปลาเริ่มล่องแล้วเนี่ย เนี่ยเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมตัวนู้นก็สวยแล้วนะ
โอ้ย
ชื่อยางเราไม่มีแล้วรอนะลูรอนะบู
อะไรวะ
เนี่ยใกล้ๆนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเอาลงไปละ นี่นี่นี่โอ้ยยาโอ้โห
โอ้โหอะไรวะ
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
อุ้ยเร็ว
นู่นน่ะเร็ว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  เร็ว เร็ว สองตัวคู่เลยนี่อีกตัวนี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวขาวนู่นอีกตัวนึงอ่ะได้หมดเลย เอ้าไม่โดน
อุ้ยนู่นน่ะขาวโบ้
โอ้บานเลย
ดูดิดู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 การสาว งงไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วตอนกูไม่มียางเนี่ยนะไอ้สัตว์ นี่นี่นะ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  เนี่ยขาวขาวนั่นแหละขาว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 
โอ้ยไม่ชัดเลย
ไม่ชัดเหรอ
ไม่ได้ใส่หมวกอ่ะ
อ้าวเวรกรรมขึ้นเต็มตัวเลยนะ ขาวขาวน่ะ
ไม่เห็นจริง
อ้าวเวรกรรมละ เนี่ยว่ายวนเวียนวนเวียนน่ะแต่พอดแป๊ดพอดแป๊ดไม่หนีด้วย เห็นยังเห็นยัง นั่นมันปัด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 อยู่น่ะ นั่นน่ะ
อ๋อ โอ้โหมันลางจัดเลยเนี่ย
นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นน่ะ นู่นน่ะ
เออ
ไปไปละลงละลงละ
เออ เลือกไม่ถูกเลย
<laughs> นะบู เอายางเอายาง ยางขาด เดี๋ยวใส่ยางก่อน นู่นน่ะว่ายไปนู่นแล้วว่ายไปนู่นแล้ว เนี่ยพอกูใส่ยางเสร็จมึงหายเลยนะมึงเชี่ยรู้มากจัด อืมไม่โดนนิดเดียวเอง มึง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 รอดไปมึงรอดไป ไหนไหน ขอสังหาร ไหนขอสังหารอุ้ยนะขอขอ เช็ดแค่ไปเลย
ไปเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวมันขึ้นอีกผมยิงหลายทีแล้วไม่โดน
ตัวเบลอเลยเว้ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาฝูงมันอ่ะ
นี่ต้องสังหาร
ผมยิงไปสามทีแล้ว
สามทีเลยเหรอ
ใช่
เจ็ดเค
ตอนแรกมันมาลึก
ออกกลางคลองไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นแถว แต่มันล่องไปทางนู้นอ่ะชุดหนึ่ง
อืม ผมอยากจริงเมื่อกี้เบลอเลยอะ
ผมยิงมันสามทีแล้วอ่ะ
แต่พอผมมาแม่งแสดงว่ามันมันได้กลิ่นรังสีอำมหิตผม แม่งไม่ขึ้นเลยฮะไปเลยหายเลย
นู่นไปขึ้นนู่น
ไกล
เห็นยัง
หนึ่งสองสามปั๊มเลย หนึ่งสองสาม ปั๊มเลย ไม่วิ่งสักคน
ไม่ใช่ตัวใหญ่ขึ้นนะ
เออ
ที่แม่งมัน
ลองยืนคนละจุดดิแม่งเผื่อบางทีแม่งมาขึ้นอยู่แถบนี้ไว้ตัวใหญ่ นี่ไงโอ้ยเหี้ยช่อนตัวเบลอเลย ไม่ทันในช่อน ตัวนี้พอได้เนี่ยกดได้อยู่ เนี่ยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไซส์แค่นี้แหละ เก็บได้อยู่ไซส์สามสี่นิ้วได้อยู่ เนี่ยทุกคน พอได้อยู่นะสามนิ้วก็โคตรแม่นเลยนะไอ้ไซส์สามนิ้วเนี่ย เออ <laughs> โอเคทุกคนได้เก็บได้เก็บกับง่ามอัคคีทุกคน ใส่ลูกดอกเตรียมพร้อมก่อนทุกคน นี่แหละฝนตกแล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ยแม่งได้สนุก แต่ต้องพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมบอกเลยขึ้นจัดแน่ โอเคเรียบร้อย เอ้ยเล็งนานจังเลยเล็งนานจังเลย แล้วบูใส่หมวกได้แล้วถ้างั้นมองปลาไม่ค่อยเห็น เงาแสงมันเข้า โอ้โอ้โอ้ล่องมาแล้ว จอกเรียบร้อยไหม ไม่วิ่งเว้ยไม่วิ่งเว้ย เฉียวถากตัวไปนิดเดียว นี่ไงทุกคน เนี่ยมันขึ้นอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยอย่าเพิ่งไปนะเว้ย อย่าเพิ่งไปนะเว้ย โอ้โหเหี้ยแผงหลัง แผงหลัง เรียบร้อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาดขึ้นมา ขึ้นมา มันนี่ โอ้แม่งสูงดูแล้วกัน สูงไม่สูงทุกคนสาวไม่ไม่รู้ขึ้นกี่ทีเนี่ยโอ้ยโอ้โห ได้เก็บได้เก็บ เดี๋ยวสาวสายกลับก่อน เนี่ย ไม่แน่จริงยิงไม่โดนทุกคนเป็นไงอีกหนึ่งตัวครับ สวยๆนะ ปลานิลหลังฝน แจ๋วเลยครับดอกจีนนะครับถ้าสนใจก็ทักเข้ามา ง่ามอัคคีนะครับนี่ก็ทักเข้ามาเออ ยาว เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้โหฝาแน่นตักเลยโอ้หลายตัวแล้วทุกคน รวมสิบตัวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยอยู่ดีปลาก็หาย โถ่ยิงกำลังสนุกเลยทุกคนปลาหายเฉยเลย เกลี้ยงตับเลยไม่มีร่องแล้วอ่ะ เฮ้ยมันจะลงไวขนาดนี้คงไม่ใช่หรอกมั้ง เนี่ยตอนเนี้ยเรารอให้แดดมันออกอะทุกคนแดดมันไม่ยอมออก เราจะได้ลุ้นว่าเออมันขึ้นหรือเปล่านะตอนช่วงแดดออกเนี่ยเราอยากรู้ ฮัลโหล อัง <laughs> ไปเดิน <laughs> เดี๋ยวเราลองเฝ้าดูอีกสักแป๊บหนึ่งทุกคนถ้าไม่ขึ้นแล้วเราเดี๋ยวก็แยกย้ายกลับบ้านเนาะ ลองเฝ้าดูก่อน ไม่กลับขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ นี่ก็ราวๆอยู่ประมาณเหยียบเหยียบเที่ยงละ ก็แต่ละคนนะครับก็แยกย้ายกลับบ้านกันหมดแล้วเนาะเออก็เหลือผมอยู่คนเดียวที่มาปิดคลิป นะครับ ก็สำหรับที่วันนี้ที่ฝนตกนะเมื่อคืนฝนตกอ่ะก็ค่อนข้างที่หาตัวได้พอสมควรนะครับก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดเนาะ ก็ยังพอได้ปลาช่อนปลานิลไป เออสำหรับหลังบ้านนะแถวแถวบ้าน ก็ยังพอได้สนุกนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีหมายที่จะเล่นนะครับช่วงนี้ก็แนะนำนะครับผมโซนร่มเกล้านะครับ ก็จะเป็นพวกทับช้างคลองวังใหญ่ โซนเนี้ยมาเล่นได้เลยนะครับบ้านม้าอีก อ่ามีตัววันนี้ผมก็ไปเลาะๆแล้ว ก็ยังพอได้เล่นได้สนุก แต่พรุ่งนี้ผมคาดว่าน่าจะได้ เยอะกว่าเดิมเออพรุ่งนี้ปลาน่าจะขึ้นดีนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าพรุ่งนี้จะได้ผลงานกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันก่อนนะทุกคน นี่นะทุกคนผลงานของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณสิบยี่สิบตัวได้อยู่มั้ง เออเดี๋ยวเราจะไปแผ่ไว้ให้ดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนี่นะครับวันนี้เจ้าง่ามอัคคีนะครับเป็นพระเอกนะครับกับลูกดอกจีน รอกสไนเปอร์นะครับผมอยู่ในแบรนด์ของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะทุกคนก็ฝากอุดหนุนกันด้วย อ่าสนับสนุนกันไปคือของดีๆแบรนด์แท้นะครับ ใช้งานได้สุดยอดจริงๆก็ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อยร้อยอสูรด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปลุยแถบไหนก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ